อ่ะครับ สวัสดีครับมา เอ่อ เซตนี้นะครับ เป็นเซตของเครื่อง ซี เจ เค เนาะ อยู่ในรถ ISUZU เครื่อง สองพันห้า นี่แหละ ที่นี่ เขาเฮ็ดโอเวอร์ฮอนนะครับ โอเวอร์ฮอนไม่เบิด แล้วก็ ปัญหามันคือ อยู่ในเขตประหยัดแหละกันเนาะ เซตนี้ลูกลูกลูกเก่าครับ ลูกบริเสียครับใส่ลูกเดิมเขตประหยัดนะครับ เขตประหยัดเนี่ยลูกลูกเดิมที่ที่ลูกค้าเฮ็ดมาเพราะว่าลูกค้าเพิ่งเฮ็ดเครื่องมาเรามันมีปัญหานะครับเขาก็เลยเอามาให้แก้ครับ แต่ว่านี่งานที่จะขายดูมาดูนี่อ่า ถ้าถ้าเฮ็ดกับเฮานะครับ เนี่ย ผิวงานเนียนๆขาวๆเสีย ยิ่งไส้ให้หมดเลย ยิ่งไส้ เก็บยิ่งไส้ให้ใหม่ ปกติบ่สวยอย่างที่หรอก ขึ้นน้ำตาลดำเต็ม งานยิ่งไส้ใหม่พวกนี้งานล่างเนียนๆเดี๋ยวเตรียมประกอบ เสื้อมีเสื้อนะครับ ปาดมีปาดเสื้อ แต่ว่าบอเดิมบอเดิมคือ บริแก้ไขลูกเพราะว่าลูกมันดีอยู่เขาเพิ่งเฮ็ดเนาะ แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยเห็นไหม เก็บสีใหม่สวยๆนะครับ ถ้าสนใจ เฮ็ดเครื่องนะครับ มาทางอูเฮาได้คุ้มเกล้าการาจนะครับ อยู่ติดติดแถวแถวถนนสุวินทวงศ์เนาะ อ่าแถวแถวเขตลาดกระบังค่ะเขามาใช้บริการได้นะครับสำหรับเป็นเครื่องยนต์ของ ISUZU เนี่ยรับรองเลยว่ารับจบให้ทุกปัญหาตั้งแต่เครื่องเดิมยันเครื่องซิ่งนะครับบ่มีปัญหาเฮารับ เฮ็ดเบิดนะครับผมโอเค ครับ
ให้คุณโบ ไอ้ ตัวมา
มา